Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, einen kräftigen Applaus auch für die Mannschaft aus Portugal, die jetzt aufs Spielfeld kommt. Das Aufwärmen wird Ihnen präsentiert von Vivo. Viel Vergnügen!
When you hear my voice, it's about your safety. Please listen to me in this case and follow my instruction. Help older people and children. I wish everyone a great soccer match. Thank you for attention.
อย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปครั้งนี้นะครับ อย่าลืมส่งไปรษณียบัตร รวมไปถึงโปสการ์ดออนไลน์ ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะครับ หรือแอปเป๋าตังนะครับ สามารถที่จะส่งมาร่วมสนุกนะครับ ได้ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกแพลตฟอร์มของเครือ Thairath นะครับ
สนับสนุนโดยเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาทถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน